ปัจจัยอันเป็นพิเศษที่ทำการช่วยอุปการะแก่กุศลทิฏฐธรรมเวทนียกรรมที่เรียกว่าสัมปัตตินั้นมีกี่อย่าง คืออะไรบ้าง ให้แสดงพร้อมทั้งความหมาย คำตอบคือ ปัจจัยอันเป็นพิเศษที่ทำการช่วยอุปการะแก่กุศลทิฏฐธรรมเวทนียกรรมที่เรียกว่าสัมปัตตินั้นมีสี่อย่างคือ หนึ่ง คติสัมปัตติ หมายถึงบุคคลที่ได้เกิดอยู่ในสุคติภูมิ มีมนุษย์ เทวดา และพรหม สอง กาลสัมปัตติ หมายถึงสมัยใดที่บุคคลได้อยู่ในประเทศที่มีพระราชาเป็นสัมมาทิฏฐิบุคคลปกครองบ้านเมืองอยู่ และพระพุทธศาสนาก็ยังคงมีอยู่ ยังไม่สูญสิ้นไป สาม อุปธิสัมปัตติ หมายถึงบุคคลที่เกิดมาแล้ว มีอวัยวะใหญ่น้อย คือตา หู เป็นต้นนั้น ครบถ้วนบริบูรณ์ ไม่ขาดตกบกพร่อง สี่ ปโยคะสัมปัตติ หมายถึงบุคคลที่อาศัยความเพียรถูก และความคิดที่ถูกแล้ว ทำกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่เป็นสุจริต ไม่ผิดกฎหมายของบ้านเมือง และไม่ผิดหลักธรรมในพระพุทธศาสนา